ติ๊บสวมกับชาวเน็ตสนั่นหลังจากโดนวิพากษ์วิจารณ์เดือดและปั้นคอมเมนต์กับแน็กชาลีเก๋ไก๋ คนก็คงทราบกันดีว่าแม็กชาลีคบหาดูใจกับยูทูบเบอร์สาวชื่อดังอย่างเก๋ไก๋เดือได้เพียงแค่ไม่นาน ก็ล่าสุดก็มีดราม่าจนได้เมื่อแม็กชาลีนั้นก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอเล่นเปียโนและอวยพรวันเกิดแฟนสาวและพร้อมกระบุแคปชั่นว่าขอให้เก๋มีแต่ความสุขและครับนั้นขอให้ทุกวันนี้มีแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆและขอให้มีแต่คนรักเยอะๆแบบนี้ตลอดไป จากนั้นทำเอากระติ๊บสัตว์ออนนั้นก็ถูกวิจารณ์เดือดสนั่นเลยหลังจากโผล่คอมเมนต์แม็กชาลีเก๋ไก่และแคปชั่นประโยชน์ว่าเดี๋ยวสั่นและเดี๋ยวกลับมางานเข้าเต็มๆโดยสาเหตุที่หลังจากสาวกระติ๊บนั้นนวัดกรนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นโพสต์ดังกล่าวพร้อมระบุแคปชั่นขอว่าได้ดูดีๆกว่าจะดูอีกดูเยอะๆนะคะทำเอาคนแหกกดไลค์กันเพียบเป็นหมื่นคนกลางชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันดีเดือดว่าผมมีแฟนแล้วครับชาลีนะแต่ว่าคอมเมนต์แบบนี้มันไม่ได้ดูดีเลยนะครับและแฟนคลับก็ชาลาลีจริงๆนะคะคงไม่ได้คิดจะชวนทำอะไรจะอะไรใจนะคะถ้าได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครให้กันนั่นเองแต่ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าให้เป็นเปรียบเทียบเขากันแบบนี้ซุ่มดูคู่นี้แต่เขาก็แซวกันอีกคู่นี้ดูดีนั้นสนั่นรอนะคะว่าโตแล้วก็มีภาวะที่ให้กันมากๆเลยค่ะคอมเมนต์กันแซวให้คนอื่นตามให้ความน่ารักในการที่ชวนชมคนอื่นและไม่เห็นต้องแชะว่าคนอื่นไม่ดูวุ่นวายเพื่อภาวะเลยนะคะมาขั้นตพื้นฐานอย่างปังมากๆเลยนะคะในกวนดูกระติ๊บ งานนี้กระติ๊บธารกรนั้นก็ได้เห็นชาวเน็ตสนั่นเลยค่ะหลังโดนวิพากษ์วิจารณ์เดือดปั้นคอมเมนต์และนักชาลีกับเก๋ไก่โดยชาวเน็ตรายหนึ่งก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเอ๊ะครูดุลมีสิทธิ์อะไรนะไปคอมเมนต์กันดีกว่าว่าทั้งคู่หนึ่งนั้นเยอะนั่นเองคุณรู้จักเขาหรอคะโดยโตแล้วนะคะอย่าไปวุ่นวายชวนให้น้อยอวยพรอีกฝั่งหนึ่งได้นะจ๊ะไปแชะฝั่งหนูนะคะทำไมไปตัววุ่นทำไมต้องทำตัวและทูเนสะดุดและฝั่งหนูฝันหนูทำไมไปทำอะไรให้คุณคะและประมาณว่าเธอนั้นแชะเขาเฉยๆก่อนที่จะกระติบนั้นจบกลับมาสั่นว่าเอ๊ะพูดชื่อให้ใครยังไงวะ